ครับสวัสดีครับผม มาดูการทำงานของ เจ้า sk200-1 นะครับผม โอ้โทรศัพท์ผมมันถ่ายใกล้ไม่ได้ครับมันบอกว่ามันร้อนนะครับผม ค่าเที่ยวนะครับ ได้180 บาทนะครับ180 บาทพร้อมดันนะครับผม ทุกท่านคิดว่าคุ้มหรือไม่ครับผม180 บาทพร้อมดัน ทีมงานเขมิกานะครับ นี่ เขตอำเภอหนองสองห้องนะครับผม เห็นคันเร่งไหมครับเห็นคันเร่งไหมครับคันเร่งอยู่ที่มือนะเป็นเชือกนะครับผม แน่นอนเลย อันนี้อายุอานามก็ประมาณนู่นแหละครับ30 ปีนะครับคันนี้ แต่สภาพก็ยังสวยนะครับบูมอาร์มไม่มีแตกร้าวนะครับตัวนี้ ฟังเสียงก็นิ่มนะครับอันนี้ ก็ขึ้นอยู่กับ คนขับนะครับจะดูแลรถยังไงนะครับผม รถอายุมากก็จริงแต่ว่า คนขับเขาดูแลรถดีนะครับ ก็มันก็จะ อยู่กับเรานานนะครับผม นี่ก็รอรถดำครับ มาแล้วครับดำ ดูการทำงานนะครับผม พี่น้องเห็นนะครับสายคันเร่งเห็นสายคันเร่งไหมครับผม นะครับสายคันเร่ง สุดยอดเลยนะครับผม การทำงานของ เจ้า sk200-1 นะครับ นี้ดินก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับน่าจะเป็น ไปอีกบิ้งที่2ครับข้างบนนะครับ คันดำคันนี้น่าจะเป็นรถเจ้าของนะครับรถเจ้าของรถขุดนะครับอันนี้ โอ้ คุณสลบเลยพี่น้องนะ โอ้คุณครับผม ชมกันยาวๆนะครับคลิปนี้ เจ้า sk200-1 นะครับผม โอ้คนขับนี่สุดยอดเลยครับไม่มีแอร์ไม่มีกระจกนะครับ กระจกรถก็ไม่มีนะครับ รถขุดก็เก่า รถดำก็เก่านะครับผม สุดยอดเลย โอ้ตัวแรงนะ NPR มาแล้วครับผม เห็นไหม สุดยอดเลยครับ นะครับ NPR นะครับ โอ้โห ไก่แท้พอ รถคันนี้สมัยก่อนนี่โคตรสวยเลยนะครับตัว sk200-1 ตัวนี้นะครับหรือว่า มาร์คที่ นั่นเองนะครับผม สมัยก่อนมาขุดลอกคลองเลยนั่งดูจนค่ำนะครับตัวนี้ อีกหนึ่งตัก โอ้ดูไม่มีโหลดเลยนะครับ มีควันครับผมแต่ว่าไม่โหลดเลยนะครับเครื่อง โอ้ มาดู NPR ออกตัวนี่ นี่ก็น่า จะได้ปิดแล้วครับ ปิดบ่อ ปิดคันนาครับผม ดินน่าจะหมดแล้ว น่าจะได้ประมาณเที่ยวสองเที่ยวนะครับดินก็หมด เดี๋ยวดูการแต่งนะครับ การแต่งขอบคันนานะครับผม มาดูการแต่งขอบคันนานะครับ มาแล้วครับ เจ้าฮีโน่เมกาซีรีส์500อู่ชายใหญ่ โอ้คันนี้สวยครับสี อันนี้เขาเรียกสีเขียวอ่อนไหมครับนี่ มาดูจะใส่ไอตัว ตักกี่ตักนะครับผมใส่ดำนี่ นี่จะจบแล้วครับจะปิดบ่อแล้ว สุดยอดเลยพี่น้องเลยงามครับ อู่ชายใหญ่ มาดูนะครับจะใส่กี่ตักนะครับทีมงานนี้นะครับผม เดี๋ยวจะปิดคลิปที่รถอู่ชายใหญ่ก็แล้วกันนะครับผม ไงกุ๊บ หนึ่งตักแล้วนะครับ สองตัก สามตัก ก็สามตักแต่ไม่เต็มนะ โอ้ สี่ตัก โอ้สี่ตักไม่เต็ม น่าจะ5ตักครับผม5ตัก เอา แถม อีกตักหนึ่งนะครับผม โอ้ไม่เอาพอแล้ว ก็คลิปนี้ก็ จบกันที่รถ จำห้องอู่ชายใหญ่ก็แล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ